กราบสวัสดีรอบบ่ายนะจ๊ะทุกคนจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอาจนะจ๊ะ
เบิ่งในภาพของเขาผมบ่ผิดทางบ่ได้จ้ะ
อันนี้
สวัสดีจ้ามื้อนี้เป็นครึ้มๆแดดๆทุกคนที่ตกจ้า
จ้าไปหาบักกะทินมาหาตำบักหุ่งอีกแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย
นี่นะ ของเขาผมบ่ได้กินเลยปลูกแม้แต่ก็บ่ได้ล่มฝนตกอ่ะแต่ของเจ้านั้นล่ม
เออ เอาใส่มาล่ม บัดของเพิ่นน่ะบ่ทันได้เย็นเป็นหมากซ้ำ
ล่มแล้วเป็นดอกเลย
เออ
ฝนตกที่หน่อยแล้วล่มจักข่อยก็เงือตะอยู่
มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสไปอยู่พี่น้องมื้อนี้ก็ไปหาผูกคงผูกแขน ลูกเต้าเล่าก่อเนาะหมู่เสี่ยวได้ลูกแล้วก็หากะมา
ว่าไงนะแล้วเอาทั้งนี้ไปได้เฮ็ดไผนะเราฮ้อน
เฮ็ดไข่นี่
นี่ไปที่
เอ้า
เราเอาทั้งนี้แล้วเป็นไงเพราะอ้ายมาชวนมื้อใดอ้ายเอามื้อใดเติบนี่เรามามื้อแล้ว
เฮ็ดไข่ออกแล้วอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมันสิบ่ได้ไปเข้าป่าอีกบ่หรือใด
โอ้ ยแฮมาหยอดอยู่มันก็กระแดงบืนขึ้นมาจนตาย
เออ
มันก็ยังออกไอ้เรื่องให้แม่นฮอดอีกจักซำหนึ่งคือมื้อแรกนี่มันตกฮอดแล้วมันนี่โอ๊ย
โอ้ยฮวดบัดอีบัดนี้จักว่าอันเฮ็ดปวกสิออกก็รีบ่จะ
ซ้ำจ้องเนาะ
เฮ็ดปวกหลังแตกนะ สิไปเอาบักกะทินจ้ะพี่น้องจ้าไปกินตำมะละกออีกแล้ว
ตอนนั้นค่อยมานอนเฮือนหลังนี้แหละ
นั่งได้
นี่แหละ
เปิดบ่ นี่เงินไผ
เฮือนล้าน
เออ
เฮือนบักตงผมเคยว่าเมียมันนั่นดูผู้คนเมียมันอยู่ช่อง YouTube บ่ใครว่า นั่นเด้
เอาเขาคือบ่อยู่พุ่นจ้ะ
ไม่ใช่
เอาเข้าไปใช่จ้ะเออ
เขาอยู่กรุงเทพ ลูกมันกับบังหนาใหญ่นั่น
อืม
แม่กรุงเทพตั้งแต่เกิดออกมา
อืม
มันไม่นอนดอก โอ้ยเป็นหุ่งอยู่นะอ่ะถ้ากินบะเงือมนะได้
หยัง
ที่ใดเด้เอามวยหมูเนาะ
นอน อันยังคือสิมีนอน
บ่มีจุ่มเลยจ้ะ หานหอมอะไรพี่
เฮ้ย
เก็บมือหมูกันเด้อ
เอา
ยามคนบ่อยากมันสุก
เบิ่งก็สิกินเบิ่ง
แต่ว่าแซ่บหลายหอมหอม
มันคือจะมาหอมแถมพี่น้องเบิ่งในมักซิดานี่พี่น้องเต็มต้น
กินแค่กินนะกินหมักตึงนี่ซ้ำนี่จังบ่มีนอน
เรื่องเอิมเติมพี่น้องเอ้ยมักซิดานะพู หอมหอมพี่น้อง
ที่ดารุ่นนี้หอมหอม เขาเรียกหมักฝรั่งบ่อัน
มักฝรั่งจ้า ใช่หนอนบ่ได้มีหนอนนะตุ้ย
หัดกกในใดพอเนาะโอ้ยกันซ้ำแดงซ้ำหนึ่งที่แก่ๆนั่นเจ้าไปกัดโลดนอนตีอยู่ที่ชบเลยว่า
โอ้
กกนั้นกินบ่ได้เด้อ แม่นตูบลงไอคือกันกันยามพ้นเฮียกระเต็ก ตึงที่นอนบ่ได้นอนอยู่
ทิม
มันเกิดอยู่
มันเป็นอะไรมันคืออยู่เนาะ
มันเกิดอยู่ในมันเองเพราะว่าบางที่เราไปเห็นฮอดฮู้ซี่แต่ว่ามี
ไปจ้าทุกคนนี่คือหมากกระถินที่เราจะมาเอานะจ๊ะทุกคนจ้า
นี่มองไปปลูกผักตะกี้นะ
ในสายอันนี้
ขุดจนสิตายมานำมาในผักนะเป็น แล้วบางหู้นั่นก็ได้กินนั่นนี่แหละแล้วมันล่มเบิดเดี๋ยวนี้ตะกี้นั่น บางหู้สร้างที่โคกได้กินนั่นนี่แหละเบิดปีเบิดแรกนั่น แต่ข้าเฮ็ดพ่อพระเจ้าเมื่ออยู่พูดเลยบ่ได้สนใจเลยย่า ตะกี้น้องแนวอยู่ได้นี่แหละ ปลูกหมักพริกกับสั้นสีดก
มักซิดาก็ลีลอนอยู่
นี่ข้อนี่หมักพริกนะครับปลูกนะ นี่คุ้มหมักพริกตามพวกกันทินนั่นแม่นเบิด นะ
ฝนตกจ้าพี่น้องจ้ามาบักกะทินจ้า
คอยยังว่าคน คือแดดแดดคนนะ ไปเติม นะเหรอ
บักนอนกับอีน่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปดูกับเขากับเพิ่น
เออ
โอ้ยที่ยังกันให้เองกลมครับ
ไปเรียนกันไปทางใดกัน
นี่เดียวลงปีนี่
เออ เมื่อให้หมูเนาะอันนี้เนาะ
เออ ขอไพ่ไม่ขอเคยปลูกเบิดนะในซ้ำก่อนมันตายตอนนั้น
โอ้โห ไปหายสักกระบอกมาหายอยู่ดีเนาะนี่นะเป็นตาเฮ็ดคายออกเจ็ดตัวเอ๋
อ๋อปีกายดีนะห้างต่อได้ช่องห้างนี้นะ
อันนี้ทางใด
นี่อยู่วางมีอันหนึ่งห้างหนึ่งนี่
อืม
เขามาเอาห้างหนึ่งนี่เขามาเอาห้างต่ำ
อืม
เจ้าของจุดห้างสูง
เออ
เขามาเอานะครับเขามาเอาเห็ดเพื่องแล้วก็เห็น
อืมขนาดพระเจ้าอันอยู่ในนี่ก็บ่ได้เห็น
ปีก้อนนะก็ได้ห้างหนึ่งปีนี้ได้สองแล้วปีนี้คือบ่เห็นไรห้างก็บ่เห็น
อืม อืม
มันเคยเห็นแล้วมันมาเห็นเนาะ
อืม กงอีหยังนี่มัก
ทาลี่นั่น
เออ บ่มีหมากคนบ่อยากเอาไปใส่ตีนเขาเด้
โอ้ยใส่ตีนเป็นยัง
เอากับหมากคารีกับอัน เออแม่นบ่แม่นบ่หมากคารีนเอาก็แม่นหมากคารีนแต่ว่า บ่หมากคารีนนี่แหละเขาเอาไปใส่อัน ตีนอันเปื่อยนั่น
บ่มะขามป้อม
ว่าหมากคารีนนี่แล้ว
มกมะขามป้อมใส่ไปเสียมะคาลีน
หมากคารีนบ้านขอบ้านผู้ลาวเอาหมากคารีนใส่
เขาบ้านเขามีแต่มกมะขามป้อมใส่ขนำกัดนั่น
อืม ไปจ้า
ก่อไฟได้ตะกี้ได้ซับก่อมันแตกก่อนเนาะ
อ๋อมันคือตายบ่ได้หด
ข่อยเมื่อข่อย
อันนี้บ่อนจูดหยังแสนี่
จูดขยะจูดขี้
เออ
ตะกี้มันเพ่งคอพูดอันนี้นั่นคุณตั้งเท่าใดพูดอันนี้นั่น
อันนี้หันใด
เออ
เบิดลายแล้วเนาะเบิ่งคูณนี่ก็ได้
ลายนั่นแหละคูณผัด
ห้วยบ่อันนี้นะ
ข่อยน้อย
เอาคือบ่ทมไปเลย
ห่วยเดี๋ยวพวกเขาออกในโรงเรียนมันนอนนั่นน่ะเด้ เขาเฮ็ดครัวได้
เออ
มันมาชุดนี่
สุดหรือกกมันอยู่นี่ น้ำมันไหลไปทางใด
ไหลลงห้วยคลองไป
แน่ เอาก็กกมันแต่ว่า
พวกในนั้นมันนำขึ้นมาชุดในนี่
โอ้ยเหม็นสะ
ห้วยชุดด้วยกันชุดข่อยห้องนะห้องชุดห้องเลย
สุดห้อง บ้านข่อยเอิ้นกกห้อง
ทมมาทมรถหน่อยมาน้อยฝั่งตะกี้นั่นดิตั้งเท่าไรรถ ลุบข่อยว่ารถใหญ่500นะโอ้ย
โอ้
เนาะ
อืม
มันช่องรถบริษัทรถมือ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องตำมะฮุ่ง ตำมะฮุ่งพี่น้อง ตำมะฮุ่งรอบ ค่ำๆเนาะ 3-4 โมง กินส้มเนาะบ่แม่นกินข้าวได้กินส้มเฮ้อ
มีเรียกใครเลือกลงอะไรเพิ่มเลย
เออไลฟ์อันถ่ายคลิปอยู่ ตำมะฮุ่งพี่น้องตำมะฮุ่งตำมะฮุ่งจ้าตำมะฮุ่งจ้ามาเด้อมาเด้อพะยา มื้อนี้สิใส่ปลาแดกจาก10ไห้นี่ เอาแบบแซ่บๆโลด นะทุกคน มะฮุ่งกับห้องมันเหี่ยวแล้วจะบริเอาตู้ไว้
บ่ ข้างแต่น้ำผมบริหารสักที
อืม
ว่าหอยไปทางไหนแล้ว น้ำจุ่มกับต้มน้ำ
เสียไก่เนี่ยเอออยู่คือเสียมวยนี่
เนาะผัดกระเทียมห้วยเนาะ
หากับบ่หาไก่ไปตีเฮาก็ได้
โอ้ย
<laughs> อ้าว แล้วเธอว่าได้ผู้บ้าแล้วไก่ตีตีไก่หันเดชนา เนาะ คน มาเด้อไปอยากมื้อนี้เฮาสิใส่ปลาแดกจาก200โตนี่พี่น้องเอ้ยอยู่ในครกเดียวนี่สิใส่จาก200โตจ้า ติดตามตอนตำนะจ๊ะทุกคน ไปซื้อหยัง มาจ้าบัดนี้จะติตุ๋ยจะ
น่ายน่ายอะไรอะพี่
โซฝีมือตำมะละกอเนาะ
ขอแบบชูรสเยอะๆ เจ๊ตุ้ย พี่ไดมอนด์บอกว่าขอแบบชูรสเยอะๆ
โห
จ้า
นี่จ้าหมักหุ่งของเฮาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย
บ่าวเอื้อน้องหมายหายไปไหน
ตำครกหนึ่งจ้าใกล้กับ
ไม่เห็นเลย
มาม่านะจ๊ะแม่นางจะโซฝีมือนะจ๊ะยั่วๆใส่ปลาแดกจากไหเฮ้ย
พี่ เพิ่นบอก
แต่สิใส่ปลาแดก
แบบไหน
เพิ่นบ่ออกกอง
8 ไหนะจ๊ะ เออ
เรื่องของเรื่องคือบ่ออกกองจ้า
ใส่ปลาร้า 8 ไหเนาะ
แล้วก็บ่
แม่นางโซฝีมือนะจ๊ะทุกคน
ไปหาเลาะแถวอัน ผู้บ่าวสำน้อยอยู่ทางบ้านเวิน มักบ่ติตุ้ยผู้บ่าวบ้านเวิน
สาวบ้านเวิน
เบิร์น
บังเอิญได้พบเจ้า
บังเอิญใดพบเจ้า
ตอนคายเหล่าเป็นการหาเสียงดี
หาเสียงดี
ให้หอมแก้มและอยากมี
ขายของแก้ม บ่แม่นบ่
จักแล้วเฮ้ย
พี่เดาภูภาพถ่ายเสียงสัตว์ดีบ่พี
ซื้อเห่ล้าติดหนี้ที่ได้บอกคนงามแนทแนทแนท
พี่แกเลย
ตึงตึงตึงแบบดนตรีพ่อใหญ่พ่อใหญ่อัน
พ่อใหญ่ยัง
หมอลำ
น้องบอกอ้ายว่าบ่ได้
ตึงตึงตึงหมอลำหิวขาวแฮง
ดอกหน้า
ดอกนะ เล่าลักเขามาเจ้าอย่ามาโลดลาย
อย่าโลเล
กินแล้วต้องใจ
ไปไปพี่น้ำพุบอกว่าไปไปไปเฮ้ยพี่น้ำพุจะมากดกบกับพี่ตุ้ย
โล
ใช่แล้วกับพี่โตพ
Welcome to Visit Love
ู เอออุ้ยใส่ชุดเซ็กซี่เซ็กซี่เนาะไปกดกบป้
เนาะ
จ้า
าโถ
ปีนี้50ไปแตกแตนอยู่ที่ทงหน้าทงได้กับฝากติดตามด้วยนะทุกคนปีนี้เราจะไปกลกบ
พอเห็นข่าวเรื่อง
ปีกายนี่บ่าวอาจบ่ได้ไปกลกบนะซุปเปอร์ปีนี้บ่าวอาจจะไปนะ
พอเห็นข่าวเรื่อง อะไรเนี่ย
เอาไปให้มูจะนั้นตีบออกนอกนะ
อาร์ตเรื่องเครื่องบินตก
เออเสียงขวาง
อยู่ เชียงขวาง
เมื่อไหร่
อ้าวสองสามมื้อ
น่ากลัวครับกลัวครับ
ก่อนคือบ่ได้ยิน
โอ้โหเนี่ยบริข่าวเฟซ
ภาพชัดเสียงชัด
แต่ตามอยากขี้เนาะย่านเด้
มากครับแบบ
บอแบบว่าเครื่องบินนั่นตกเขาอันเครื่องบินโลบ
ครับ เครื่องบินแต่ใช้เฮ้ยมาตก
เครื่องบินโลบแบบอันนั้นนี้เขาเฮียนขี้อันนั้น
เขา
เครื่องบินน้อยอันนี้
เครื่องบินเนาะเจ้าเฮียนขี่ อาร์ตภาษาอังกฤษมาอีกแล้ว
ได้ จ้า สวัสดีครับใช่ไหม Where you come from? เอาละ เอ้ยตำจนกล้องสั่นเบื่อนเบื่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ เป็นอัน
มือไป ก้นกบ ทุกคนต้อง
ลมวอยๆก็ย้อนว่านางสิตำหมักหุ่งนี่แหละพี่น้องเอ
แตกสาวเด้อ อาร์ต้
ย
อาร์ตพี่ตะพูบอกว่าทุกคนแตกสาว
บ่ได้จ้ะ มาเด้อคนมาเด้อโอ้ยเบิ่งท่าตำก็เซ็กซี่เด้อพี่น้องเอ
บ้านบ่าวน้ำเป็นตาไป้อีหลีของกินหลายค่ะพี่อรณรงค์กับพ่อได้อยู่ได้กินอยู่เนาะ
ย โอ้ย
แต่คือคล้ายๆกับบ้านเฮาอยู่ปูป่าหน้าน้ำเนาะ
จ้าฉันสิไปเอาผัวบ้านเบาน้ำพุ่นละจ้า
ตำบักหุ่ง
อีกแล้ว
ใส่หมักกะทินพี่น้อง
สิไปเอาผัวบ้านเบาน้ำพุ่นละจ้า ฉันสิได้กินปลาแห้ง
พี่มาลาสีสบายดี
ตำแล้วก่อนเนาะ
ใช่
จ้าทำอะไรก
อ่ะแซ่บๆเด้อแซ
ิน่
บๆ
ตำหมักหุ่งจ้าสีมือตุยตุยจกขี้ดังใส่น้ำ
จะเอารสขี้ไม่ได้เบ่งเนาะ
โอ้
ฉันชอบ
จะส้มเปรี้ยวหวานเนาะ
โอเค อย่าประแดกนำเด้อ
ตอนมัน7 ตอนเนาะ
เธอจะกินหมดไหมล่ะ
หมดจ้า
นางกินเก่งอยู่แล้ว นางเฮ็ดกินเองแห้งเฮ้ยถึงใจนางแห้งนางเฮ็ดกินหลายเฮ้ย
โอ้ยเคยกินอยู่นั่งตามสัตว์ประแดก80ตอนอยู่งานไอแขกฮะ
เออ เป็นอะไร
กับประแดกนั่นแซ่บ
จกมาถ้วยหนึ่งใส่จนเบิดนะเฮ้ย
ประแดกนั่น
สอบเพี้ย
ถ้วยหนึ่งใส่จนเบิร์ด No ทุกคน
อุ้ยแตกสาวโบเป็นนะพี่น้ำพุ พี่น้ำพุบอกว่าแตกสาวโบเป็น
เป็นจ้า
เอามาดูเอาเรียกก่อน
ทำไมไม่เป็นแตกสาวก็เป็นสิ
ไปกลน พี่โทภูพี่น้ำพุ จะไปกลนกบแล้วให้แตกสาวกันไง
มาเด็ดทุกคนแม่นาง ตำ
จ้าก็ได้สิ
แม่นางตำครับ
แค่แตกสาวออกทุ่งนามันจะเป็นไรจ๊ะ
หมักหุ่ง มีแต่ว่าอยากว่าขอบคุณ
เนาะ
ได้จ้า
ถ้าตุยตุยไปอยู่
มาม่าจ้ะทุกคน
ป่าคือสีดับแนวเบิดเนาะ
ทั้งมันถ่ายคลิปทั้งไลฟ์สด
จ้า เอามาเฮ็
น่าได้
พี่น้องเอ้ย
ดประแดกจนมันดับรถจ้า
ป้า
แล้วมากินอยู่บ้านจ้า
มันบ่ดับดอกป่ามันก็ขึ้นมาเรื่อยๆ สวัสดีครับ คิดฮอดบ่าวน้ำ มือนี้เบิ่ง
ก็ได้สี่ตัวเอาซะหาตัวเนาะ
แต่สิกินเบิดบ่
โอ้ย
อาณาตามันครับ
เอาซะจังหาตัวเนาะเฮ้ย
เบิ่งอย่างนะเบิ่งแล้วยามมอง จ้า
น้ำตาล
เอาก็อีกยากสิ
อัน
เป็นนัว
เพิ่นไปยามมองก็ได้อยู่มื้อเช้านี่เพิ่นก็
เออ
ไปยามแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าโทรศัพท์เพิ่นสิตกน้ำเพิ่นย้านอันบ่มีโทรศัพท์ใช้เพิ่นก็เลยบ่ถ่ายเนาะคันมื้อเอื้อไปก็อย่างน้อยก็
นี้ก็จะปากกระแตบใส่นอนนี้
อยู่ในโทรศัพท์ ก็ว่าได้เนาะแต่ว่าอันนี้คือตั้งกล้องไว้แล้วย้านมันล่มย้านมันหยังเพราะว่ามันก็ล่มแน่ช่วงนี้
สีหวานๆสักหน่อยเนาะ มีเมนูวันนี้ก็ตำบักหุ่งแล้วก็
เพิ่นก็เลยบ่ถ่ายซะมื้อเช้าเพิ่นก็เลยมาถ่ายเอาตอนครัว
ลวกมาม่าพี่น้อง
เพิ่นไปยามมองยามไส้ของเพิ่นก็พอได้กินอยู่
ไลฟ์สดพร้อมว่าซ่า
แต่ว่าน้ำก็ยังหลายอยู่ช่วงนี้นะ
เก็บเห็ดเฟืองมื้อเช้านี่ก็ไปหาแม่ปุ้งแม่ไข่แม่เออแม่ลูกอ่อนจ้ะพี่น้องเอ้ย
ท่านถ่ายคลิปท่านไลฟ์สดคือกันทุกคน
ก็เลย บ่ได้มาสู่แม่นางพรุ่งนี้จะเอามาสู่นางกิน่นะ
ตอนนี้ได้พักค่ำเด้อกดไลค์ให้บ่เอื้อแน ให้คนเบิ่งหลายๆอยู่ห้องพี่ซีก็ 30,000 40,000 70,000 เด้
ไข่มันก็ยังหลายอยู่กระเบิ้งไงเนี่ยพี่น้องเอ้ยฝากเบิ้งคลิปให้เด้อทุกคนเก็บเห็ดเฟืองกะ
อ คือ
หลายอยู่เจ้า
ถ่ายคลิป
มามา มาจ้า แซ่บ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  ทั้งเผ็ดทั้งแสบแซ่บก็ถึงสวง
จ้า
ซีม
ทีม เป็นอะไร
ต่ำอยู่เมืองลาวนัวอยู่เมืองไทย
โอ้
พี่ดำผู้ขออยู่นะ เอ้ยพี่ไดมอนด์ลืมไปพี่ไดมอนด์บอกว่าเอาผงชูรสเยอะๆ
จ้าสองจองแล้วจ้าพี่ไดมอนด์
แซ่บๆนะครับ
ผมหน้าผากทั้งลุมมันสิล่นไปแล้วจ้า
บ้านบ่าวน้ำตรงกับจังหวัดอย่างของฝั่งไทยบ่าวเอื้อนครพนมเด้อ
ตรงกับนครพนมจ้า
ไปเล่นนครพนมกันนั่นบอ
แซ่บ บ้องบอ
ไหลเหือไฟเนาะออกพรรษานี่โอ้อยากไปดีไม่สู้
หยวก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 จะใส่มาหนึ่งบอ
เอาพินเอามาใส่ละแม่
ไปเที่ยว
ให้จะหยวกอันนี้มาก่อนนะใส่เบิร์ดนี้บอ
นครพนมอยากไปกราบพระธาตุพนม
เบิร์ดนี้ มันลายพูดออกว่า
ได้กระยาเขา
เกิดได้ใหญ่มา 30 ปีแล้วยังบ่เคยไปนครพนมจ้า
เอาออกมา อัดใส่
โอ้ยฉันเคยไปแล้วเด้อจ้าสองเทื่อแล้วจ้า
เจ้าบุญฮอดเนาะคอยก็ยังบุญบ่ฮอด
บุญก็บ่ได้ห้อยแล้วไปตัดอ้อยเลยรถเถ่าแก่อ้อยพาไปขี่นั่งรถ6 ล้อนั่งรถ10 ล้อไปจนว่ารถติดเจอสิตายจ้า
โอ้ แม่ได้เข้าว่าอยู่บ่ล่ะ
จ้าเข้าจ้าไปทำไมจะไปแต่ตัดอ้อยจ้าขี่รถอ้อยไปจ้ามนมองจองฮักไปจ้า
โพดว่าจ้าเนาะโพดว่าจ้า
อ้อยจูดบ่
อ้อยจูดอ้อยเผากับมีจ้าบ้านเมืองก็ขี่รถติดแอร์โตขี่รถ
หกล้อ
แกอ้อยจ้า รถติดอยู่แท้นะ
<laughs> ขี่รถแกอ้อยไปอันธาตุพนม
จ้าบ่ได้ไปแต่ปะแซงจ้าไปธาตุพนมนะไปจ้า
ตรงกับบ้านข่อยเลย
ปากแซงเคยไปอยู่อันนี้
มาเลยไหลเหงือไฟครับถามี อันมันมีกับสิไปอยู่เด้อ
ตำบักหุ่งจ้ามือนี้ฝีมือแม่นางฮ่งฮ่งของเรานะจ๊ะ
ขี่รถแก่อ้อย
ตุ๋ยคน
ทุกคน
นะจ้าปิวไปเวิมเวิม
ตุ้ย ขี่รถแก่อ้อยไปเด้อไม่ธรรมดาเด้
จ้า
เต็มได้สิเต็มขั้นรถไปเนาะ
อ
จ้า
คือสีม่วนเนาะแต่งสุดม่วน
รถติดจ้า
เห็นไหม
รถติดแหละก็พากันลง
มันจะบริย่างเป็นกิโลผมบอกเพื่อเขาไปหอด
บอก รถติดแล้วก็ลงไปบายบอก
บ่รถติดกับเพื่อสิไปได้ตู้เทอละเก้า ชิมึงแน่
สบายดีตุ้ยตุ้ยออนซอน
จ้าสวัสดีจ้า
ท่านั่งต่ำจอ
ใครฮีปอดตั้งลุมบอ
ย เพิ่นหนีบไปแล้ว
อ๋อ ไปดูครับ
เมื่อกี้เนี่ยเพิ่นลืมโต
พ่อบอก
เพิ่นลืมโตเมื่อกี้เนี่ยเพิ่นอัน
ก็เดี๋ยวว่าบ่มีกล้องทั้งนั้นก็เลยนั่งตั้งโฮเข้าใครไรฮีตอดเนาะ
นางอาซา โย่
พ่อบอกอันชูรสอ่ะ
พอแล้วชูรสนะพอแล้วมันพอแล้วนี่ก็ได้
คือนะ
ปลาแดกเด้
ปลาแดกกับพอ
ตายหมักหน้าหมักดึงซะมาส้มไปตาทีบ่ได้แบ่งเท่าโอ้ย
พี่โจย พี่โจย
เอา
บ่แม่นนางตามแบบนั้นยั่วพี่โตผู้บ่
บ่จ้าพี่ก็พูดในนี้ได้กะแน่นอนอยู่แล้วจ้า
เอาจาน
เอาลูกกระตุกเลยบ่
บอบบางแบบตุยตุยคือนั่ง
จ้า
อ๋อโกน
รถ แก่อ้อยเนาะ
จ้า ไปบุญธาตุพนมจ้าได้ขี่รถแก้อ้อยจ้า6
โย
ล้อจ้า10 ล้อจ้า
อืม
อะไรเรา
อืม
เอาไหม
อืม
น่ากินไหมจ้าน่ากินไหมจ้าชั่ว
อื ม
ออกพรรษาไปเที่ยวบ้านตุยตุยเนาะพี่น้องภูมิ
ใส่กระโตกเลยบอย พี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินน้ำกัน
มาจ้ามาเที่ยวบ้านตุยตุยกับมีแต่สิได้เกี่ยวข้าวนั่นแหล้วพี่โทผู้เอ๋ย
โอ้ยแมงวัน
ช่วงนี้เป็นช่วงเกี่ยวข้าวเด้อเขากำลังเลิกเกี่ยวข้าวกันเนาะตอนนี้
ใส่กระโตกเลยจ้า
บ่าวอาจมักกินไส้กรอกคักเนาะ
ใส่กระโตกเลยใส่กระโตกเลยมาเด้อมาเด้อทุกคนมาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันจ้า
อาร์ต พี่โท
ใส่ตอนประแดก
เพิ่นกำลังถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวเพิ่นก็บ่ได้ขาย
ปิด เกือบ
มาทางท่อน ไปเกี่ยวข้าวกินเป็ดบ้านอัมราคือบ่ไปนำเฮาบ่ฮู้เนาะมื้อนี้เฮาก็ไปทางใครทางมัน เฮาบ่ฮู้แต่ว่ามื้ออื่นเฮาก็ติดธุระคือกันจ้าถั่วพูมา
มาเด้อทุกคนมาเด้อมาเด้อมากินตำหมักหุ่ง
เอายุบตรงนี้ไพ่จ้านี่
อ้อยน้ำพุแล้วเดี๋ยวนี้ให้อาโทรมา
เอา มา เออ
จ้า
เต่งสาดก็เด้อพี่น้องเอ้ย บ่ไหว
น้ำพุรู้ทันเนาะน่ะเห็นไหม
ลม กินข้าวไล่สดพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
กราบสวัสดีอีกรอบแล้วจ้าทุกคนจ้ามาเด้อกินข้าวน้ำกันจากกินต้องข้าวกองข้าวหน่อยค่ะแม่พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
ค่ะ อืม พี่คิวตั้งแต่ดังนี่ลืมน้องเลยนุ่งนะ
อ่ะน้องไม่นุ่งน้องเฮ้ย น้องนุ่ง
แล้วแต่ดือออกละ
เต็มถาด
อะไรพี่คิวจะออกไปไหนเขามาดูน้องแน่
เต็มถาดจ้า
เมื่อคืนนี้น้องก็ดูให้พี่คิวจนหลับคาโทรศัพท์
โอ้เมียงวันนี่นะ มาเด้อมาเด้อทุกคนมาเด้อกินข้าว
คิดฮอดเด้อจ้าทีมงานเวลาบ่ค่อยมีจ้าพี่จัดมินขอบคุณด้วยครับเด้อที่คิดฮอดน้องๆเนาะไปล้างมือก่อนจังนะเพิ่นสิว่ากินข้าวบ่ล้างมือ
เออ เอามากินทอดเออ
น่าอร่อยครับพี่ไดมอนด์มาเด้
เป็นตาความได้เป็นตาความ
อ
เจ๊เก่าขึ้นมาที่แต่งยังไม่ได้อยากเด้อ
เอาหาว่าว
รัก
เบิดแซบอยู่นี่แต่ว่า
อีหยังลวกมาม่านะ
เออ
อุ๊ยแต่ละว่าเธอสิยุบ
เธอสิ
บ่ได้
แกงเงี้ยนี่ให้ประธานเนี่ย
มัน ก่อน
ยังต่ำพริกไทยเนี่ยก็ยังกิน
บ่ไว้กินแรงบ่ไว้กินแรง
แกงห้อยอ่ะบ่
บ่เบิดอยู่
พอไว้กินแรง มาเด้อทุกคนเด้อมาเด้อมาเด้อ
กินแล้วนะกินแล้วนะ
เอาในใช้บะกินอ่อนนะ บะกินอ่อน
ไม่แน่ใจ
น้ำเจ้าได้ให้หมูเลยได้เจ้าหาบอกกินเนาะ
เอา มาสั่งนะ
พี่ไดมอนด์มาเด้อกินข้าว
มอลีเจ้าบ่ได้เอาใส่ถุงมาบอกพี่อ่อนนะ
เอาก็ใช้ชงแล้วจะไปหาหมูเวิร์ด
บ่ได้เข้าไปให้หมูเจ้าเอาออกมาเองเนาะ
โอ้ยทอดปลาหน้ากระเต็มไปถึงบันไดเท่านี้นะ
ปิ้งปลาเช้านี้
แต่จำกับพ่อปี
ปิ้งเหรอฉันเทแล้วนะ
โอ้ยลมเป่าครับก็ขันเลยติ่งวับวับวับ สีเสือตัวคือมันตำมืดไปเลยเนาะแสงเอาขึ้นแน
ก็ว่าฉันเอาขึ้นแล้วนะผม
่
เปิดอะไรเนี่ย
เปิด
เปิด
เอาบ่เอาขึ้นชุดมันยังจำเก่า
สุดแล้ว
ยังมันยังจำเก่าเอาขึ้นใหม่เธอบ่ต้องเอาขึ้นชุด
เหรอ
พอบ่เออได้อยู่โอเคน่ะ
หรอ
จ้า
<coughs>
มาเด้อทุกคนมาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อทุกคนเด้อ
ทางน้ำลายเนาะตุยตุยกินน้ำเก่งคักเนาะโอ้พี่ต้องพี่ช่วงนั้นมันกะเนาะมันฮ้อนมันยังมันก็เลยพากัน
ไปทางนี้หรอ
มันบ่กิน
กินน้ำลายมื้อ
มันบ่กิน
ช่วงก่อนๆนะ
สวัสดีจ้า มาเด้อกินต่ำแซ่บแซ่บใส่ปลาแดกหัดตอนน้ำมันจ่องหนึ่งปลาแดกปรุงจ่องหนึ่งสลดสองจ่องจ้า
พี่บุญมีลบอะไรออกอ่ะฉันอ่านไม่ทัน
เออหาเลย
กินก็เถอะ
มันบ่กินเอา
บาร์บีคิว
เออ
อะไรเข้าโทรศัพท์ฉันอาด
ฮะ
พี่คิวโทรมา
พี่คิวเหรอพี่คิวเหรอ
อืม
เอาละพี่น้องบอกว่าลายใหญ่ห้างเนาะเขาเก็บภาพบรรยากาศกินตามบังฮงไว้เพียงจำนี้แล้วพี่น้องเออฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งให้บ่าวอาจเด้อช่องบาทฟังจังได้กับขอบขอบใจหลายๆเด้อจ้าสบายดีจ้า
บ๊ายบายคลิปนั้นนะไม่ใช่ไลฟ์สด